สวัสดีค่ะ ร้านรุ่งเรืองชัยคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ มาอัปเดตสาขาสองนะคะ เส้นบุรีรัมย์นางรองค่ะ กิโลเมตรที่ สามสิบ ค่ะ เส้นบุรีรัมย์นางรองค่ะ ติดติดถนนเลยนะคะ มีรถให้เลือกมากมายหลายคันค่ะ โปรโมชั่นดีๆสำหรับทางร้านเหมือนเดิมค่ะ ดาวน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผ่อนตรงกับทางร้านไม่เช็คเครดิตค่ะ ซื้อสดลดพิเศษค่ะ บริการส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด แปด ห้า หก ค่ะ อ่า วันนี้เรามาอัปเดตรถใหม่เข้ามาใหม่หลายคันค่ะ ลดราคาทุกคัน ให้ลูกค้าไปใช้ได้แบบสบายๆผ่อนเบาๆเลยค่ะ อ่า มาดูคันแรกกันนะคะ เอ่อ มันวันนี้จะมี อีซูซุค่ะ คันนี้ อีซูซุ เป็นหางปลานะคะ ขนรถไถค่ะ ใช้เครื่องดีใช้งานปกติเลยค่ะ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ดาว แปดหมื่น ผ่อนตรงกับทางร้านเลยค่ะ ไม่ใช้เครดิตนะคะ อ้าว มาดูคันที่สองค่ะ รถเข้าไร่เข้าสวนค่ะ คันนี้นะคะ โตโยต้าฮีโร่ค่ะ เครื่องดีเซลค่ะ อันนี้รถเข้าไร่เข้าสวนค่ะ ราคา หกหมื่นเก้าพัน ค่ะ มีเล่มพร้อมโอนนะคะ คันนี้ หกหมื่นเก้าพัน ค่ะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ขายตามสภาพมีเล่มพร้อมโอนค่ะ รถเข้าไร่เข้าสวนราคามอเตอร์ไซค์ค่ะ อ่า มาดูคันต่อมานะคะ อ่า นิสสันค่ะ นิสสันแคปค่ะ คันนี้ราคา หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พิกัดเส้นบุรีรัมย์นางรองนะคะ กิโลเมตรที่ สามสิบ ค่ะ รุ่งเรืองชัยคาร์เซ็นเตอร์สาขาสองค่ะใครกำลังมองหารถใช้งานค่ะ วันนี้เรามีรถตอนเดียวเยอะมากค่ะ อ่า มาดูคันนี้ค่ะ ดี โฟร์ ดี ตอนเดียวนะคะ ไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี ตอนเดียวเลยค่ะ มีเล่มพร้อมโอนภาษี หกแปด ค่ะ คันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ค่ะ เครื่องดีสภาพดีพร้อมใช้ค่ะ วิ่งไกลสบายค่ะ เครื่องดีเซล ห้า แอล นะคะ นี่ ห้า แอล ดีเซลค่ะ ห้า แอล ดีเซล มีเล่มพร้อมโอนจ้า มาดูอีกคันหนึ่งค่ะ เป็นไทเกอร์เหมือนกันค่ะ โตโยต้าไทเกอร์ มีเล่มพร้อมโอนเหมือนกันค่ะ ภาษี หกแปด ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน เหมือนกันค่ะ ตอนเดียวมีคอกพร้อมนะคะนี่ เข้าไร่เข้าสวนค่ะ ฟิล์มใหม่ค่ะ ทั้งคัน อ่าเรามาดูอันนี้รถทหารค่ะ รถทหารค่ะ ขับได้ปกตินะคะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน ค่ะ เหล็กทั้งคันเลยค่ะ อ่าเรามาดูรถเชฟค่ะ รถคันนี้รถ เจ็ดที่นั่งค่ะรถครอบครัว ราคา เก้าหมื่นแปดพัน ค่ะ ดาว สามหมื่นเก้าพัน ผ่อนกับทางร้านได้นะคะแอร์เย็นฉ่ำค่ะ ส่งลูกไปโรงเรียนค่ะกันแดดกันฝนราคามอเตอร์ไซค์ค่ะผ่อนเดือนละ สามพัน กว่าบาทค่ะ รถเจ็ดที่นั่งค่ะรถครอบครัวค่ะ รถมิซูบิชินะคะคันนี้ค่ะรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งเหมือนกันค่ะ ราคา สี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ คันนี้ขับได้ปกตินะคะ สี่หมื่นเก้าพัน ค่ะมีเล่มพร้อมโอนค่ะรับไปเลยค่ะ ประหยัดด้วยค่ะ รถเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องดีค่ะแอร์เย็นค่ะ อ่าเรามาชม ภายในเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ สี่หมื่นเก้าพัน ค่ะรับไปเลยค่ะแม่ค้าอยากขายค่ะ